เห็นภาพก่อนใครต้อง zowie XL2566X Plus มอนิเตอร์เกมมิ่งรุ่นใหม่ที่ต่อยอดมาจากเจ้าตัว XL256K บอกเลยว่าประสิทธิภาพสูงแน่นอน ตัวเก่าที่ว่าโหดแล้ว ตัวนี้โหดกว่ามาใน 400Hz เจ้าตัว XL2566X Plus นั่นเองนะผม ให้ความลื่นไหลและรวดเร็วยิ่งกว่าเดิมทำให้เราไม่พลาดช็อตสำคัญแน่นอน แค่นั้นยังไม่พอยังมีเทคโนโลยีใหม่ DyAc 2 ที่จะมอบความคมชัดในทุกการเคลื่อนไหว ลดการเบลอในภาพที่เคลื่อนไหวเร็วทำให้คุณโฟกัสในเกมได้มากขึ้น แล้วที่สำคัญเจ้าตัว XL256X Plus เป็นจอ Fast-TN ขนาด 24.1 นิ้ว เหมาะกับสำหรับเกมแนว shooter เพิ่มความคมชัด ลดภาพซ้อน ทำให้เสถียรกว่าเจ้าตัว XL256K อีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่ที่โผล่เข้ามาก็คือเจ้าตัว Auto Game Mode นั่นเองครับ ที่สามารถตั้งค่าสีอัตโนมัติตามเกมที่คุณเล่น เพื่อประสิทธิภาพของสีที่เหมาะสมที่สุดในทุกเกม ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าตัว XL2566X Plus มีการปรับปรุงด้านสีสัน ที่จะทำให้มองเห็นศัตรูได้ชัดเจนขึ้น และระบบปรับความสูงของจอแบบใหม่ที่จะทำให้การตั้งจอเนี่ยราบรื่นและแม่นยำขึ้น พบประสบการณ์การเล่นเกมที่สมบูรณ์แบบและความเหนือชั้นในทุกด้านด้วย zowie XL2566X Plus ก้าวขึ้นสู่มาตรฐานใหม่ของการเล่นเกมได้แล้ววันนี้